ขณะที่ทั้งสองทีมกำลังเร่งมือที่จะรังสรรค์เมนูต้มยำทะเลในรูปแบบ fine dining ให้ออกมาสมบูรณ์แบบมากที่สุด นักกีฬา kitesurf ก็กำลังใช้พละกำลังทุกส่วนของร่างกายในการบังคับทิศทาง เพื่อเคลื่อนเซิร์ฟไปบนผิวน้ำและทะยานขึ้นเหนือท้องทะเล ในขณะนี้พวกเขากำลังเดินทางใกล้ถึงสนามการแข่งขันของ MasterChef ซึ่งตั้งอยู่ที่ชายหาดหัวหินบริเวณฝั่งอ่าวไทย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นั่นหมายความว่าอาหารของทั้งสองทีมจะต้องใกล้เสร็จและพร้อมที่จะเสิร์ฟให้แก่นักกีฬา kitesurf ทั้ง หนึ่งร้อยกับหนึ่งคนแล้ว
สู้
ทุกคนครับ เหลือเวลาอีกเพียง สี่สิบ นาทีเท่านั้นที่คุณจะต้องเสิร์ฟแล้วเร่งเลยครับ
ค่ะเชฟ
ไหวไหมไหวไหมสู้ไม่สู้สู้สู้
โจทย์ในวันนี้คือการทำอาหารแบบ Fine Dining ทั้งสองทีมก็พยายามที่จะนำเสนอเมนูให้ออกมาดีที่สุด แต่ด้วยเวลาที่ลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ฝั่งทีมสีแดงกลับต้องเปลี่ยนเมนูกลางคัน
มันฝรั่งมันจะเสียเวลาหรือเปล่า มันต้องมีร้อยลูกเลยนะทำ mash ไหม
mash
ร้อยอันนะเว้ยเออ mash
mash นะ mash โอเค
โคเก้มันมีขั้นตอนการทำเยอะกลัวว่ามันอาจจะไม่ทันกับเวลาก็เลยแบบตัดสินใจเปลี่ยนมาเป็นมันบดแทน
ฟ้าถนัดทำ mashed potato อยู่แล้ว แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทำได้เร็วแล้วเหมาะกับการเป็นทีม challenge
ฟ้า
ค่ะ
ฟ้าเปลี่ยนจากโครเก้เป็น mashed potato หรือมันบดแล้ว แต่ละจานฟ้าเสิร์ฟมันบดเท่าไหร่
คิดว่าจะเสิร์ฟทั้งหมดหนึ่งสกู๊ปค่ะ
แล้วคำนวณของยังไง เพราะถ้าถึงเวลาหนึ่งร้อยกับหนึ่งคนไม่พอเสิร์ฟทำยังไง
ฟ้าสามารถกะปริมาณได้ว่าในหนึ่งจานมันควรจะมีปริมาณเท่าไหร่ แต่เมื่อเชฟป้อมเดินมาถาม เราไม่สามารถตอบว่าเรากะเอาได้
เอฟไม่ได้คำนวณมันเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะเชฟเดี๋ยวจะเริ่มทำตอนนี้เลยค่ะ
ถ้าไม่คำนวณถึงเวลาเสิร์ฟแล้วไม่พอมีปัญหาแน่
ครับเชฟ
ขอบคุณค่ะเชฟ ปัญหาของไม่พอมีมาทุกซีซั่นไม่แปลกที่เขาจะเข้ามาเตือน เพราะมันเป็นความเป๊ะที่เชฟควรจะมี ขอทำเป็นพาเมซานใส่ใน mash นะ
ทุกคนครับ คุณจะต้องทำอาหารจานหลักเสิร์ฟแบบ fine dining ปริมาณอาหารในจานของคุณจะต้องเหมาะสม และคุณภาพอาหารจะต้องเหมือนกันทุกจาน
ได้ยินครับ
แก้มพอไหมอย่างละตัว
เราว่าพอแล้ว
พอแล้วนะ ขอบคุณค่ะ
ด้วยเวลาที่เร่งรีบและการทำงานที่ไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ การลัดขั้นตอนจึงเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เพื่อให้งานเสร็จออกมาได้ทันเวลา แต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาคิดจะเป็นวิธีการที่ถูกต้องหรือไม่
จิมมี่ครับ
ครับเชฟ
ตอนนี้คุณกำลังทำข้าวริซอตโต้อยู่หรือว่าคุณทำ
ทำไปย่า
ปาย่าครับ
เอาทำให้มันสุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนครับแล้วเดี๋ยวจะไปทำต่อให้สุกที่หลังครับผม
การที่คุณเทน้ำใส่เข้าไปแล้วก็เอาไปกวนเนี่ยมันเป็นริซอตโต้นะครับ คุณทำปาย่าเป็นหรือเปล่าครับ
เป็นครับเชฟ
แน่ใจนะครับว่าคุณทำปาย่าเป็น
ชัวร์ป้าบครับ
อย่าให้ทีมล่มนะครับ
ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ
เมื่อมีเวลาจำกัดอะเราตั้งใจจะทำปาย่าโดยใช้วิธีการทำของริซอตโต้กับข้าวจี่มาผสมกันแต่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาอย่างนี้เป็นปาย่าเหมือนเดิม
ผัดไปก่อนให้ข้าวสุกพอประมาณแล้วก็เดี๋ยวปิดฝา
สถานการณ์ของทีมสีน้ำเงินเป็นยังไงบ้างคะ
ทีมสีน้ำเงินของแก้มยุ้ยเนี่ยนะครับคำนวณปริมาณอาหารออกมาดีมากเพราะว่าเขามีเชฟเป็นผู้ช่วยที่คอยคำนวณออกมาเป็นอย่างดีโดยแต่ละจานเนี่ยเขาใช้ประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ กรัมครับปริมาณอาหารใช้ได้แต่ผมห่วงเรื่องคุณภาพครับเพราะว่ามาตรฐานของแต่ละจานเนี่ยไม่เท่ากันยกตัวอย่างการแล่ปลาเนี่ยบางชิ้นก็เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆบางชิ้นก็เป็นยาวๆขนาดไม่เท่ากันครับ
และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมเป็นห่วงเขาบอกว่าเขาจะทำพายาแต่การทำของเขาเนี่ยเป็นริซอตโต้สองอย่างนี้นะครับเป็นการทำที่ไม่เหมือนกันเลยต้องมาดูกันนะครับว่าเขาจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้หรือเปล่าครับ
และสถานการณ์ของทีมสีแดงล่ะคะ
ทีมสีแดงของอิฟเนี่ยนะคะเห็นได้เลยว่าปัญหาหลักๆก็คือการกะปริมาณอาหารเขาไม่ได้คำนวณถ้าถึงเวลาที่ต้องเสิร์ฟแล้วของไม่พอจะทำใหม่ไม่ทันอีกปัญหาหนึ่งคือปัญหาการแบ่งงานเขาเล่นแบ่งงานให้ฟ้ารับผิดชอบการทำมันบดเพียงคนเดียวไม่ใช่แค่นั้นฟ้ายังได้รับผิดชอบทำเซวิเช่หอยปัญหาอยู่ที่เวลาผ่านมามากแล้วยังไม่ได้ทำเซวิเช่หอยแล้วจะทันไหม
โอเคแล้วพี่ว่าพอแล้วนะ
ถือว่านี่เป็นบททดสอบที่ท้าทายมากไม่ใช่แค่ทำงานให้เสร็จเท่านั้นนะครับเขายังต้องคำนวณเวลาเนี่ยให้ออกมาให้มีอุณหภูมิที่เหมาะสมในการเสิร์ฟอีกด้วยครับซึ่งถือว่าบททดสอบนี้หินที่สุดเลยครับ
โอเคไหมทุกคนโอเคครับ
Haley Konya, H group.